มาดูวงรีข้อนี้ต้องถือว่าง่ายนะครับ นะอย่างแรกวาดรูปก่อน เขาบอกว่าจุด00กับจุด10 0เป็นจุดอะไรลูกอ่านดีๆเป็นจุดโฟกัส ถ้าอ่านแค่นี้ก็รู้แล้วว่าวงรีนี้ต้องรีตามแกน x แน่นอน นี่ไง00กับ10 0เป็นจุดโฟกัส แล้วเราจะรู้จุดศูนย์กลางทันทีเพราะจุดศูนย์กลางต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างโฟกัส เสมอ นะเป็นอีลอบนี้เสมอเอาแล้วหาไงพี่จับ x บวกกันหาร2จับ y บวกกันหาร2เวลาจะหาจุดกึ่งกลาง นะ จุดศูนย์กลางมันต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างโฟกัส นะเขาบอก P กับ Q เป็นโฟกัสแปลว่ารู้แล้ว ว่าจุดศูนย์กลางอยู่50จากจุดศูนย์กลางถึงจุดโฟกัสมันคือระยะ c cat ในสูตรถูกป่ะ แปลว่างานนี้ c เท่ากับ5เขาบอกว่าแล้วมีจุด R ซึ่งพิกัด15 0เป็นจุดบนวงรีนั่นแน่ ทำมาเป็นปกปิดอะไรบางอย่างไม่ต้องมาปกปิดเลยไอ้15 0นั่นจุดยอด เพราะอะไรเพราะ y มันเป็น0จุดยอดจุดโฟกัสจุดศูนย์กลางมันต้องอยู่บนแกนเอกเสมอ เพราะฉะนั้นไอ้ R เนี่ยไอ้จุด R เนี่ยมันต้องเป็นจุดยอดไปโดยปริยายอย่ามาเนียน อย่ามากระมิดกระเมียนนะอย่ามาแอบ แล้วจากจุดศูนย์กลางถึงจุดยอดมันก็คือระยะ A ครับแปลว่า A เป็น10เก็ตไหมลูก ถามหาจุดที่วงรีตัดแกน y นี่จุดนี้ นี่ 0A จุดนี้ 0B ไม่ยาก นะครับโอ้เดี๋ยวกันนะ A ไอจุดตัดแกน y กับ A ของพี่มันคนละ A กันนะลูกเนี่ย ไอ A นี่กับ A นี่มันคนละ A กันนะ เดี๋ยวไปนึกว่า A เดียวกันไอ A ของพี่เนี่ยคือ A ในสูตรอะไร สูตรระยะจากจุดศูนย์กลางถึงโฟกัส c เท่ากับ square root a กำลัง2ลบ b กำลัง2นะครับแทนค่าเข้าไป ยกกำลังสองสองฝั่งแก้สมการในใจเลย นะ b กำลังสองได้75นะตอนนี้รู้แล้วนะว่า r แหมอย่ามาเนียน เองเนี่ยคือจุดยอด พี่รู้ได้ไงอ่ะโจทย์ไม่ได้บอกต้องวาดรูปลูก นะจุดยอดจุดโฟกัสจุดศูนย์กลางอยู่แนวเดียวกัน เนื่องจากวงรีนี้รีตามแกน x เวลาเขียนสมการมาตรฐานให้เขียนตัวนี้ครับ x ลบ h กำลังสอง นะครับ เอา x ขึ้นก่อน แทนค่าเข้าไป a รู้แล้ว k เป็น0 b กำลังสองก็รู้แล้ว นะได้สมการวงรีมาแล้ว อยากหาจุดตัดแกน y จะกราฟรูปอะไรก็ตามแต่ครับหาจุดตัดแกน y ก็ต้องแทน x ด้วย0 25 ส่วน 100ตัดทอนเหลือ1ส่วน4เอา1ส่วน4ย้ายไปลบ ได้ y กำลัง2เท่ากับ1ลบ1ส่วน4คิดในใจเลยละกันได้3ส่วน4เอา75ขึ้นไปคูณ นะพี่หนึ่งไม่ยอมคูณด้วยค้างไว้แบบนั้นแหละ y เดียวก็เท่ากับบวกลบรูท แยกตัวประกอบออกมา75ก็คือ55 25 25คูณ3 4ก็คือ2คูณ2ชัดเจน นะเพราะ y ก็เป็นบวกลบ15ส่วน2นี่จุดตัดแกน y แปลว่าจุดข้างล่างเนี่ยครับก็คือจุด0กับ0กับลบ15ส่วน2อันไหมลูกและจุดข้างบนเนี่ย ก็คือจุด0กับ15ส่วน2เขาบอกว่า a ต้องมากกว่า b นะครับแปลว่า a ก็คือ15ส่วน2 b ก็เป็นลบ15ส่วน2 a ลบ b 15ส่วน2ลบลบ15ส่วน2ลบลบเป็นบวกก็ตอบ30ส่วน2ตอบ15แค่นั้นเอง นะต้องถือว่าไม่ยาก มีนิดเดียวแปลให้ออกว่า R I R นั่นแหละคือจุดยอด นะครับพอรู้ว่า R เป็นจุดยอดก็จบละ อ่ะผ่านไป